<coughs> สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พามาชมในส่วนของตัว สี่ประตู ตัว Sport นะครับ ตัว Sport ก็จะมีอยู่เป็นสองรุ่นนะครับหมายถึงว่าระบบเกียร์นะครับ เกียร์ manual กับเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็จะมีตัวขับสี่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นออโต้หก speed นะครับ ถ้าเกียร์ธรรมดาก็หก speed เหมือนกัน ตัว Sport เนี่ยเครื่อง สองจุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็หก speed เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ธรรมดา เอ่อ ขอโทษที เกียร์ออโต้ นะครับหก speed ก็อยู่ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Sport สี่คูณสี่นะครับ ออโต้หก speed ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีสามรุ่นนะครับ เกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดา แล้วก็ขับสี่ออโต้นะครับผม ในรูปนี้ก็จะเป็น ช่วง ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็เป็น แอล อี ดี นะครับ แต่ไม่เต็มระบบนะครับ จะ จะจะวิ่งอยู่แค่ข้างบนนะครับ ตัว Sport นะ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีกล้อง กล้องซ่อนโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ โลโก้จะจะใหญ่มากนะครับ ตัว Next Gen กล้องถอยนะครับ จะมี guideline ให้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านในนะครับ เป็นด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็เปิดปิดฝาถังน้ำมันได้เหมือนเดิมนะครับ ที่เปิดเนี่ยจะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ไม่ใช่งัดก็คือ จับเข้าไปแล้วแล้วก็บีบ ก็ออกเลยนะครับ เบาะก็ออกแบบเป็นตัวเอ่อเป็นเบาะ เบาะหนังนะครับ แล้วก็มีคำว่า Sport นะครับ สวยๆนะครับ ดูหรูหราสีดำ ด้านในก็จะมีที่ชาร์จ แท่นชาร์จไร้สายนะครับ ก็คือเป็นชาร์จแบบ fast charge ก็คือชาร์จได้เร็ว เร็วมากนะครับ หรือว่าจะมีสายก็เสียบสายได้นะครับ ได้เหมือนกัน ตัวแท่นชาร์จเนี่ยตัว ตัวล่างก็มีนะครับ พวก เอ็กซ์ แอล ที ภายในก็หน้าจอเนี่ยจะเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ ตัวนี้ เบรกก็ยังเป็นเบรกมืออยู่นะครับ Cruise Control มีนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติมีนะครับ หน้าจอแสดงผล นะครับ ตรงหน้าปัดก็เป็น แปด นิ้วแบบสี แอร์แยกซ้ายขวานะครับ เป็นทัชสกรีนนะครับ ด้านหลังก็มีที่ปรับแอร์ด้วยนะครับผม พวงมาลัยก็ยังเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแบบผ่อนแรงอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็น จุดเด่นของ Ford ทุกรุ่นที่ผ่านมาเลยนะครับ นิ้วหมุนได้เลยนะครับ แต่ถ้าขับเร็วก็ไม่ต้องกลัวจะโหวงเหวงนะครับ เพราะว่าถ้าขับเร็วมันก็จะตึงมือนะครับ นี่นะครับ หน้าจอ ที่เห็นนะครับ แอร์แยกซ้ายขวานะครับ แอร์ด้านหลังเนี่ย แอร์ด้านหลังเนี่ยจะ เย็นมากเย็นน้อยก็ขึ้นอยู่กันกับการปรับอุณหภูมิของฝั่งคนขับนะ เย็นมากเย็นน้อยขึ้นอยู่กับคนขับปรับ อ่า อันนี้กระจกมองหลังนะครับ ก็เป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ ก็ยังได้มาอยู่นะครับ แล้วก็พร้อมช่องต่อ ยู เอส บี นะครับสำหรับติดตั้งพวกกล้องบันทึกหน้าหลังอะไรเงี้ยครับ นี่ช่วง อันนี้เป็นเขาเรียกห้องผู้โดยสารนะครับนี่ครับที่ผมบอกนะครับนี่ที่ปรับแอร์อยู่ตรงนี้ ตรงช่องกลางนะครับ เบาะ ห้องผู้โดยสารเนี่ยสามารถพับ เรียบได้เลยนะครับ แล้วก็เบาะคนขับเนี่ยสามารถ พับราบได้เลยนะครับราบ แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้เลยนะครับ อันนี้ ด้านหน้านะครับ โอเค ผมดูในส่วนของเบาะคู่หน้าหรือเบาะคนขับเนี่ยยังไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าจะอยู่ในตัว Wildtrak นะครับ ทั้ง คู่หน้าเลยนะครับ อันนี้ก็ด้านแก้มแก้มข้างเนี่ยปกติจะเป็นโครเมียม อันนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นคำว่าเทอร์โบ นี่นะครับ คันเต็มๆแม็กยางก็ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นลายเขากวาง two-tone สวยๆนะครับ ก็มีที่เหยียบ อันนี้ก็คือดีไซน์ใหม่ของเขามานะครับ ฝากระบะ ฝาท้ายก็เป็นแบบตัวปั๊มคำว่า Ranger นะครับ ก็มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมให้มาแล้วนะครับ พวก ครอบ ฝาท้ายเป็นโลโก้ Ford อะไรพวกนี้มีนะครับ ตัวนี้ ฐานล้อก็กว้างขึ้นนะครับ ล้ออะไหล่มีให้นะครับผม ตัวนี้สามารถที่จะใส่ เขาเรียกไม้พาเลทได้นะครับ ถ้าเป็นตัวกระบะ Ford ไม่ว่าตัวเตี้ยยกสูงได้หมดนะครับ เพราะเขาขยายฐานออกมานี่ครับ เสาก็ยังเป็นเสาอากาศยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ตัวฝาท้าย ฝาท้ายเนี่ยยังเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ ของตัว Sport จะเหมือนตัว Wildtrak เลยนี่ครับ ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ จะมีอักษรคำว่า Sport อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนูน ตัวนี้รูปร่างหน้าตาก็ เป็น ดี เอ็น เอ ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของต่างประเทศเลยนะครับนี่ครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ไฟวิ่งกลางวัน เป็นตัว C-Cam เนี่ยก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเหมือนเดิมนะครับ วิ่งลอดถ้ำเอ่อ อะไรลอดอุโมงค์อะไรนะถ้ามืดๆก็เปิดให้เลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะการ ไฟที่ติดนะครับ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ลุยน้ำได้ แปดสิบ เซนนะครับ แล้วก็ตัวโฉมใหม่เนี่ยสามารถที่จะวางแบตเตอรี่ได้อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งลูกนะครับ สำรองไว้ เกียร์ก็หกสปีด ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ที่วางแก้วนะครับ ที่วางกุญแจด้วยเนี่ยจะมีสัญลักษณ์อยู่นะครับ ระบบกุญแจก็เป็น Push Start นะครับ ตัวเก่าก็ Push เอ่อ Sport ไม่มีตัวเก่า แต่ว่าจะคล้ายๆตัว Limited เก่านะครับ ก็เป็น Push Start เหมือนกัน เปิดปิดกระจกได้จากรีโมทนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัว Sport นะครับ รายละเอียดสนใจก็ ติดต่อทักสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ และเป็นตัวขับสี่นะครับ มี สวยๆ มีรถให้ส่งมอบนะครับ ขอบคุณครับ